อ่ะสวัสดีค่ะ เจอคกเจอสากเจอพี่วาดคนสวยเอ้ยสวัสดีค่ะ แม่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาที่ ลาบพี่วาดนะคะ คนสวยนะคะ มี แม่ครัว import มาจากอีสานบ้านเกิดเมืองนอนกุ๊กไก่ใช้ไรกว่าเดิม อันนี้นะจะต้มเนื้อ โอ้ยเป็นแซ่บแผ่นนิ่ม เลิศ วันนี้เราก็สิมากินอาหารอีสานหลังจากที่เงินเดือนออกนะคะพ่อแม่พี่น้อง จากที่กินแต่ไข่ ผักมีอะไรบ้างอีแฮวาซาบิอีสาน มีโหระพา นะคะนี่เรามากับหนุ่มหล่อ ฮัลโหลพากันไปออกกำลังกายมา เดินประมาณ1 ชั่วโมง แล้วก็มากินต่อ องค์เทพสามตามาดลใจ องค์เทพสามตามาดลใจ
จ้า งามงามเลยค่ะ
เนื้อนะคะ เราก็จะกินเนื้อย่างฝุ่นนะคะ เนื้อเนี่ยเขาก็จะเอา ค้อนทุบค้อนทุบก่อน เพื่อว่าสิให้เนื้อมันเมื่อย
นะ นี่เหรอ
จ้ะ
เนื้อก้อย
กิสเนื้อก้อย เนี่ยได้เนื้อมันมันก็จะมีติดมันอย่างนี้ อันนี้ก็คั่วนะคะ อันนี้ทำออก
เป็น
อ่อมลาบปลาดุกลาบปลาดุก ลาบปลาดุกก็จะใส่ขาเนาะลาบเนาะ
ค่ะ
สุกแล้วเราก็ต้องคั่วเพื่อจะให้เครื่องปรุง เพื่อที่จะให้สมุนไพรมันสุกอะใช่ไหม
มีแล้ว
คือมันไม่ใช่แบบ คือถ้ามันไม่คั่วมันจะไม่อร่อย สมุนไพรมันจะไม่ได้ ก็ใส่ข้าวคั่วใส่พริก
ใหญ่แล้ว ธรรมดา
ใส่น้ำมะนาว
เราอยากกิน
ใส่น้ำปลา ใส่ต้นหอมผักชีใบเลื่อย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็จัดเสิร์ฟใส่จาน มาได้นะคะที่แถว สามเสนนะคะ หลังสวัสดิการกองทัพบกนะคะ ถนนพระราม6
ตอนนี้มีโลตัสแล้ว <laughs> กี่เจ้า
สวัสดิการทหารบกนี่เปิดโลตัสนะจ๊ะ ฉันยังเธอไปเปิดโลตัสยัง ไปอุดหนุนเขามายัง เป็นไงดีไหมของถูกไหม
ก็โอเคนะ
เหรอ
ของเยอะ
แล้วมีเหมือนเดิมไหมมีพวกพืชผักในโครงการหลวงมาขายไหม
มีเยอะเลย
มีเยอะเลยใช่ไหม
ใช่
ฟูฟ้าอาล่าหลาม
แม่นแล้ว
เก็บสะสม โอ้ย ลาบปลาดุกกับหอมนะสู
ดีๆพวกซื้อซอสพวกซื้อน้ำมันเนี่ยนะราคาถูกเลย
อืม ของแบบเยอะมากอ่ะในนั้นอ่ะ
เยอะมากเลยใช่ไหมไม่ต้องไปไหนไกลเลยใช่ไหม
ใช่
แต่พวกฉันน่ะชอบแบบว่าสั่งไอ้นี่ไงทาง TikTok Shop ทางอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ น้ำหมดยังอ่ะ
นี่เราก็จะทำก้อย ก้อยก็จะหั่นหั่น
ก้อยดิบนะคะ
ก้อยดิบ
จะทำก้อยคั่วให้
แล้วก็ก้อยคั่ว
ครึ่งนะเพราะกินไม่หมด
ฮะ
ต้องแบ่งครึ่งนะกินไม่หมด
นี่ไงอันนี้ทำแยกให้
ใช่
ทำแยกให้
แม่ค้าก็น่ารักมากเลย
จ้า
มีการแบ่งกล้วยด้วยครึ่งหนึ่ง
มีการคั่วด้วยค่ะ
มีคั่วด้วย
คั่ว
น่ารักดีตู
ดิบด้วย
เออแล้วไม่คิดแค่นั่นเพิ่มนะมันเป็นมิตรภาพมากเลยนะ
เดี๋ยวไปซื้อให้ปะ
คือขายเอาสังคม
แมน
ให้เยอะ
อ่า ก็จะเป็น
แล้วก็เป็นนักสถิติด้วยไหมคะนักสถิติคิดวิเคราะห์
ของดีดี นั่งไหน
1 กันยานี่ได้สถิติอะไร
จาก
ได้สถิติหรือยัง
ลายซะเหลือเกิน
เออเยอะมากเลย
เลขเยอะมากเยอะมาก เอาคลุกไปก่อนนะจ๊ะ จะได้กินพร้อมกันจ้ะ
อืม
นี่น้ำบ้านนี้
นี่ก็ปรุง
คุกปะเนี่ย
คลุกสิคลุกก็มีซอสฝาเขียว ใส่ผงนัวซอสอ๋อ น้ำมันหอย อ๋อมันต้องหมักเนื้อก่อนแล้วค่อยไปย่างมันถึงจะอร่อย มันสูตรเด็ดเคล็ดลับนะ ก็มาหลอยถ่ายเขา
อ้าวหนูลืมเลย ลืมคั่ว
ข้าวคั่วแหม ขอ กล้องจับแค่นี้ละเขินกล้อง
เนี่ยหนูคิดว่ามันจะไปซื้อน้ำก่อน
ใส่พริกผงด้วยอ๋อไม่น่าล่ะอ๋อมันทำอย่างนี้เหรอ อุ้ยเนี่ยเติบเนี่ยเราไปซื้อเนื้อนะกลับบ้านไปนะเราได้สูตรแล้ว
ซื้อมาแพ็คนึงค่ะ
แน่นอน ไอ้สูตรตำพริกเอาขวดตำก็จากที่นี่แหละ
บ้านนี้ทำแปลกสุดเลย ใช่ไหม
เอาก้นหรือหูไอ้นั่นตำ
เอาหัวมัน
เอาปากมันดิ
เอาปากตำ
เลยแหละ แม่
อะไรอ่ะ น้ำอะไร
แก๊ส
น้ำเพี้ย อ๋อ น้ำเพี้ยอันนี้ก็คั่ว
แล้ว อันนี้ก็จะคั่วเอา
แล้วก็ปรุงเตาจะย่างเนื้อ
ฟ้าเราแยก
ไก่คั่วคั่วให้หน่อยนะไก่
ไปไหน เอาข้าวมาด้วย พี่เขาเอาข้าวมา